สวัสดีนะครับผู้ที่ชมทาง YouTube นะครับวันนี้ เอ็น เจ เซอร์วิส จะมานำเสนอ การแก้ไขปัญหา ถังน้ำมันนี้นะครับ เปิดยาก ต้องใช้แรงเยอะมากกว่าปกตินะครับ หากว่าเจอกันก็ลอง เอาวิธีนี้มาใช้นะครับ ดูนะครับตอนนี้ก็ เปิดยากนะครับยากขึ้น ก็ ลองดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับมันกดได้นะครับช่วงนี้ ก็ให้เราหล่อลื่นจุดนี้ โฟกัสอยู่เนี่ยจุดหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ จุดนี้ สองข้างเลยนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ต้องบีบช่วยก็ได้นะบีบช่วยหน่อยอย่างนี้ แล้วก็โซเน็กฉีดดูของผมมันโซเน็กมันหมดแล้วอะ <laughs> ลองดูนี่ดูนี่นะครับ ดูนะครับ บีบช่วยหน่อย นี่หนึ่งจุด สั่งใหม่ละ สองจุด นี่นะครับสองจุดหลักๆนี่นะครับ ตรงนี้กับนี้นะครับ อืม แล้วก็มันก็จะ ง่ายได้ในการประกอบนะครับ ดูนะครับนี่ มันก็จะ ลื่นเห็นไหมครับ ลองดูนะครับ เข้าไม่ได้ต้องใช้กุญแจกันนะครับ อืม นี่ ขอนดันนะ นี่นะครับ <laughs> ผิดพลาดนิดหน่อย เอา กดไม่ดีแล้วรีบใส่เข้าไป นิดนึงนะครับ ใหม่ อืมอย่างนี้นะครับดูนะครับ ก็ มันก็จะง่ายขึ้น พอกดลงมันก็จะนี่เห็นไหม มันลื่นแล้ว เนี่ยหมุนก็ง่าย พอมันคล่องเราจะกดได้เลย ดูนะครับนี่ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็สองหล่อลื่นสองจุดที่ว่านะครับ ก็จะแก้ไขปัญหานี้ได้ก็เอาโซเน็กฉีดบ่อยๆช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็หากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ